สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะคลิปนี้นะเรียกได้ว่าโอ้โห แต่ละผู้แต่ละนางถามกันเกลียวกราวเลยว่า ไปขุดมาจากไหน เป็นอะไรคะ อ่ะ มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
แรกเลยค่ะคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ภาษาจีนนะคะ你好你好แต่ถ้าเป็นภาษาจีนกวางตุ้งเหลโหเหลโหเพราะฉะนั้นเวลาทักทายกับหลิงก็สามารถใช้คำว่าเหลโหได้เลยนะคะเหลโหค่ะ
อ่า แล้วก็นี่แหละค่ะ เขาบอกว่ามาดูเสี่ยวควง ก็คือพี่หลิงเรานี่แหละ ประมาณว่าเขาเรียกคนจีนนะ เขาเรียกว่าเสี่ยวควงเหล่าชื่อ ก็คือคุณครู คุณครูพี่หลิง เออ ถ้าแปลเป็นไทยนะ คุณครูพี่หลิงในภาคสอนภาษาจีน สวยไหม สวย เนาะ เขาบอกว่า โอ้โห คือสวยและใจดี น้ำเสียงนุ่มนวล แล้วแบบว่า คือแต่ละคนถามว่า ไปเอามาจากไหนคลิปพวกเนี้ย คือเอว่านะ ส่วนตัวพี่หลิงก็คงลืมไปแล้วด้วยว่าตัวเองก็เคยมีมุมนี้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย ไปสอนเด็กๆ สอนภาษาจีนนี่แหละค่ะ หลายคนถามว่า เฮ้ย หลิงหลิงทำไมเพิ่งจะมาดังตอนเกือบจะสามสิบอย่างเงี้ย คือดูแววความสวยมันออกมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วไงตอนวัยรุ่นน่ะ ทำไมเพิ่งจะมาดังนะ เขาบอกแต่ตอนนั้นกำลังใส่ที่ดัดฟันอยู่ไง พี่สาวจีนอีกคนบอกเขาบอก ก็อย่างเงี้ยนะ พอคนมันดังอ่ะ ออร่ามันยิ่งออกนะ ก็เนี่ยแหละมันก็เลยดังขึ้นมา ก็คือหลายอย่างหลายเหตุผลประกอบกันนะ เขาบอกว่าโอ้ยเป็นคุณครูที่สวยมากๆ คือถ้าได้พี่หลิงมาสอนนะ รับรองเขาบอกว่าการเรียนเขาจะต้องดีเลิศประเสริฐศรีกว่านี้แน่ๆ ถ้าได้ครูอย่างพี่หลิงนะ เขาบอกมันไปหลายอย่างทั้งการแต่งตัวแต่งหน้าทำผมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยก็เรียกได้ว่า คือยังไงล่ะ เจอพี่หลิงในโหมดหลายอาชีพเหมือนกันเนาะ ครูแล้วหนึ่งใช่ไหม เห็นมีคนบอกขายเครื่องสำอางด้วยใช่ไหม ตอนเรียนอยู่มหาวิทยาลัยก็ขี่มอไซค์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เอยังไม่เคยเห็นภาพตอนนั้นนะ มีคนเห็นภาพป่ะ อันเนี้ยมาเป็นภาค ภาคคุณครูพี่หลิงแล้ว โอ้โห ชื่อว่าคุณครูพี่หลิงเนาะ ฟังดูแล้วมันแบบมันมันคูลดีอ่ะ เออ คราวนี้มาอีกคลิปหนึ่งมาอีกคลิปหนึ่งมาดูกันนะ คลิปเนี้ย เหมือนเคยเห็นนะ แต่ว่าก็มาทวนความจำกันหน่อยละกัน อ่ะ มาลองนับกันว่าตกลงแล้ว พี่หลิงพูด กี่ภาษา อ่ะ ตั้งใจฟังกันนะ ฟังไม่ทันเดี๋ยวกรอซ้ำได้ อ่ะ มาฟังพร้อมๆกันค่ะ
拜拜，下期见，下下次见，下期见。ありがとうございます。감사합니다。拜拜。私はหลิงหลิงです。ขอบใจเด้อ ปิดให้หน่อยปิดไม่เป็น See you again. Bye bye.
อ่า เนี่ยค่ะ นับแล้วได้กี่ภาษาคะ เขาบอกว่า โอ้โห เนี่ย เป็นคนที่มี ความสามารถทางด้านภาษามาก พี่สาวจีนบางคนบอกว่านับได้แปดภาษา แต่พี่สาวจีนบางคนก็บอกว่า หลิงหลิง วันหลังมาเจอกันอย่าพูดภาษาญี่ปุ่นอีกนะ อันนั้นประมาณว่าเลือดรักชาติ ไม่เอานะ อย่าพูดภาษาญี่ปุ่นนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เลย แล้วแต่เลย พี่หลิงก็คงไม่ได้มาดูคอมเมนต์อะไรเล็กๆน้อยๆหรอก ก็ทำตามไปอย่างไง เพราะว่า เอฟ ซี พี่หลิงมีทั่วโลกอ่ะ ก็ต้องพูดให้ใช่ป่ะ เขาบอกเป็นการพูดภาษาที่แบบ ยิ่งตอนพี่หลิงพูดภาษาจีนคือน่ารัก พี่สาวจีนบอกน่ารักอ่ะ พูดภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยนะ ชอบมากเวลาพูดภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าไม่มีกำแพงทางด้านภาษาเหมือนเราสื่อถึงกันได้เลย เขาบอกโอ้โห อย่างนี้ไม่เรียกว่าอัจฉริยะทางด้านภาษาแล้วจะเรียกว่าอะไร คืออย่างที่เอบอกค่ะ คนเราพอมันเปิด เปิดยังไงสมองมันจะมีจุดที่มันแบบว่าเอาไว้เรียนรู้เรื่องภาษา พอสมองจุดนั้นมันลองเปิดแล้วอะต่อไปเรียนภาษาอะไรมันจะง่ายขึ้นไปเองอะไม่รู้เหมือนกันอะ อืม ประมาณนั้น ประมาณนั้น แต่ก็นะคะ ก็ดูละกัน ดูละกันว่า พี่หลิงอะกว่าจะก้าวมาถึงจุดเนี้ย แต่ละคนอะยกย่องนับถือจุดหนึ่งของพี่หลิงก็คือแบบ เหมือนเป็นตัวแทนของคนปกติธรรมดาชาวบ้านชาวช่องทั่วไปนี่แหละ ไม่ได้มีแบ็ค ไม่ได้ คือข้ามาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาจนถึงทุกวันนี้ได้ แล้วยิ่งประกอบกับหลากหลายวิดีโอที่พี่หลิงออกกำลังกายในยิมอ่ะ ใช่ไหมมีมาทุกวันคือแสดงถึงความตั้งใจเป็นคนมีวินัย คือพี่สาวจีนเขาจะรักใครอ่ะ เขาจะดูพฤติกรรมหมดเลยนะ หมดจดเลยนะ แบ็คกราวด์มายังไง เด็กดี เด็กเรียน หรือว่าเด็กเกเร โตมายังไง เขาไม่สนเรื่องฐานะนะ เขาจะดูนิสัยเป็นหลัก เรียนเก่งไหม เรียนเก่งก็ติ๊กถูก คือคนจีนเขาจะชอบเรื่องเด็กที่รักเรียน มันจะประหนึ่งว่ามันแบบมันการันตีได้ส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยว่า เออ เธอเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเด็กเรียนเก่งก็แบบอะไรอย่างนั้นนะนะ เสร็จแล้วก็มาดูถึงการสู้ชีวิต พี่หลิงเนี่ย คือพี่สาวจีนเขายอมรับนับถือในเรื่องของการสู้ชีวิต นะคะ คือไม่มีแบ็คไม่มีต้นทุนอะไรมากมาย คือเหมือนชาวบ้านชาวช่องธรรมดา แต่สามารถก้าวมาถึงจุดนี้ได้ ฝ่าฟันอุปสรรคทางด้านภาษา คือกว่าจะมาเมืองไทยก็โตแล้วอะไม่ใช่เด็กๆ เด็กๆเนี่ยมันย้ายประเทศมันยังพอฝึกภาษาได้ง่ายกว่าแบบย้ายมาตอนโตสิบเจ็ดเนี่ยโตแล้วนะ ก็โหคุณคิดดูเดช่วงเวลานั้นพี่หลิงจะทดท้อใจขนาดไหนอะคือพี่หลิงโดยดั้งเดิมก็คงเป็นเด็กเรียนอะนะ แต่แบบพอมาอยู่เมืองไทยแล้วแบบสอบตกติดดออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเด็กที่เคร่งการเรียนจริงๆก็คงแบบโอ๊ยงงเต็กคิดไม่ออกฉันจะทำยังไงดีคงจะท้อใจกันได้ง่ายๆนะแล้วยิ่งเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออายุสิบเจ็ดอะบางคนอาจจะเตลิดเปิดเปิงไม่ลงไม่เรียนมันแล้ว แต่พี่หลิงก็เลือกแนวทางเป็นเด็กใฝ่ดี ก็กัดฟันจนกระทั่งเนี่ยเอาให้ได้จนกระทั่งเนี่ยก็พูดภาษาไทยได้ชัดไม่ชัดมันอีกเรื่อง ก็เรียนจนจบมหาลัยในไทยเนี่ยยังไงฉันต้องได้ปริญญาก่อนนะ ให้พ่อแม่ภูมิใจแล้วเป็นใบเบิกทางในอนาคตก็คือเป็นเด็กดีเด็กเด็กใฝ่ดีอ่ะ คนจีนเขาชอบ แล้วจนมาถึงช่องสามก็ไม่ดังไม่เปรี้ยงสักทีใช่ไหมก็ขายของแบกกระดิ่งก็ขายมาแล้ว แล้วก็ไปขุดคือชอบไปขุด หลายคนถามว่าไปขุดมาจากไหนอะเธอ คนที่เอามาโพสไม่บอก ไม่บอก อมยิ้ม อมยิ้ม ไม่บอก คือเธอเอามาจากไหนอะภาพวิดีโอเก่าๆอย่างเงี้ยนะ ขุดไปขุดมาเห็นไหมที่มีบางคลิปเก่าแล้วล่ะ ไปย้อนดูได้แต่ไม่รู้คลิปไหนแล้วอะขายเสื้อผ้ามือสองแบกระดินนั่นน่ะ ตามตลาดนัดแบกระดินจริงๆ ก็มีคนถ่ายมา คือผ่านมาแล้วหลากหลายบทบาทนี่แหละรสชาติของชีวิต พี่สาวจีนชอบมากๆคือแบบมันคือมันการันตีว่าเขาเป็นคนดีอะว่าพี่หลิงเป็นคนดีระดับหนึ่งอะไม่รู้ดีไม่ดีแหละ เพราะว่าไม่เคยคบกันจริงจังกับพี่หลิงแต่ดูโดยพื้นฐานประมวลเหตุการณ์ในชีวิตพี่หลิงอะมันการันตีได้ว่าเป็นคนดี ตั้งใจจริง มีความอดทน มีระเบียบวินัย ดูจากการเข้ายิม พี่สาวจีนยังสงสัยอีกข้อหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะทำไมคนที่อยู่ในฟิตเนสพี่หลิงอะในยิมอะเขาไม่ตื่นเต้นเลยเหรอที่เจอพี่หลิงอะพี่สาวจีนเขาสงสัยเขาถามมาหลายคนแหละทำไมอะเฮ้ย เป็นฉันนี่คือแบบไม่ได้เลยนะ พี่หลิงเลยนะศูนย์ศูนย์เคเลยนะ เนี่ย มาเวทอยู่ข้างๆฉันน่ะฉัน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 ทนไม่ไหวเลยนะ คนไทยทำได้ไงอะทำเหมือนพี่หลิงแบบ ไม่ใช่เป็นคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย เธอ เธอเข้าใจไหม คนที่เข้ายิมอ่ะเขาสนใจแต่กล้ามเนื้อทั้งนั้นแหละ กล้ามเนื้อฉันจะสร้างออกมายังไงให้มันสวยมันได้ six pack eight pack มีไหมแปดแพ็คไม่รู้ เขาบอกแต่ว่าพี่สาวจีนบอกว่าคนที่เข้ายิมอ่ะเขาไม่สนใจอะไรใครหรอก ว่าคนนี้เป็นโดนลุงดาราอะไรเขาก็สนใจแต่ร่างกายเขาเองอ่ะกล้ามเนื้อเขาเองเมื่อไหร่กล้ามเนื้อเขาจะขึ้นทำยังไงให้กล้ามเนื้อมันขึ้นไม่มีใครมาสนใจใครหรอกนะ หลายคนก็บอกว่า อืม โอ้เนาะฉันก็แปลกใจเหมือนกัน ถ้าอยู่เมืองจีนอ่ะศูนย์ศูนย์เคจะมาออกกำลังกายอย่างนี้แบบว่าไม่มีใครสนใจ มายกเวทอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ แต่ฉันกลับมองว่าฉันสงสารพี่หลิงว่ะสงสัยซีรีส์เรื่องใหม่อ่ะ Only You สงสัยงานจะหนักว่ะเห็นพี่แกแบบ ท่ายากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ อีกคนหนึ่งก็บอกมาถึงนะพี่สาวจีบอก เห็นแล้วฉันปวดเอวแทนพี่หลิงว่ะคือเห็นพี่หลิงออกกำลังกายแบบบิดไปบิดมาเอวอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าปวดเอวแทนขนาดนั่งดูเฉยๆนะนั่งดูพี่หลิงออกออกกำลังกายอ่ะฟิตเนสอ่ะ ยังปวดเอวแทนเลย หลายคนบอกเอาจริงพี่หลิงผอมไปหน่อยแล้วนะตอนเนี้ยผอมไป ตอนที่เล่นใจซ่อนรักอะเอออวบๆนิดนึงอ้วนๆหน่อยไม่ผอมไปคือไม่มากไปไม่น้อยไปแต่ตอนนี้รู้สึก Only You อะ ไม่รู้ใช่เพราะ Only You เปล่าแต่ตอนที่พี่หลิงหลังๆเนี่ยรู้สึกผอมไปหน่อยบำรุงหน่อยนะพี่หลิงอย่าผอมกว่านี้แล้วนะมันผอมไปเออผอมจริงพี่หลิงตัวลีนแบบ นะ หลายคนมีพี่สาวจีมีได้ดูสัมภาษณ์ของน้องแคท ใช่ไหมสีสันบันเทิงเกี่ยวกับว่าจะมีผลงานอะไรใหม่ในปีที่จะถึงนี้น้องแคทก็บอกว่าอ๋อมีถ่ายเพียงเธอค่ะแค่นั้นแหละคือเขาเริ่มรู้จักน้องแคทแล้วจากเหตุการณ์เมื่องานฉลองวันปีใหม่เราเล่นเกมกันจำได้ป่ะ แล้วน้องออมไปกอดน้องแคทอะไรอย่างเงี้ย คนก็เลยเริ่มรู้จักน้องแคทขึ้นมาแล้วก็บอกว่าวิพากษ์วิจารณ์ไปใหญ่เลยคาดเดากันไปต่างๆนานาว่า น้องแคทจะเล่นเป็นอะไรนะ ในเรื่องเพียงเธอ เปลี่ยนเรื่องอีกแล้วนะคือเมาส์ไปเรื่อยอะเมาส์ฉ่ำเพราะว่า หลายวันนี้น้องหนิงน้องออมไม่ได้มีผลงานอะไรออกใหม่ไม่ได้มีอีเวนต์ใหม่ออกมาก็เลยเมาส์กันไปเรื่อยอะ บริวารอะไรก็โดนไปตามๆกันตอนนี้มาถึงน้องแคทแล้ว เขาบางคนก็วิจารณ์ไปว่าฉันว่าน้องแคทนะจะต้องเล่นเป็น นักร้องอะ เราจะต้องแข่งขันกับน้องออมแน่เลยในเรื่องนะแบบว่าเป็นคู่ศัตรูกัน ไม่อะฉันว่าน้องแคทเนี่ยแอบหลงรัก ไอร่าในเรื่อง นะแล้วก็เลยเป็นศัตรูหัวใจของพี่ตะวัน ไม่หรอกฉันคิดว่าน้องแคทในเรื่องนะต้องแบบแอบหลงรักพี่ตะวันบอดี้การ์ดเป้า แล้วแบบน้องออมรู้ว่าเพื่อนตัวเองรักคนที่ตัวเองรักก็เลยจะยอมถอยให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เออฟังเนื้อเรื่องมันก็ดูน่าสนุกไปทุกมุมเลยนะ น่าติดตามเหมือนกันนะเรื่องเนี้ย คือน้องแคทอะหน้าตาก็เข้าทีไงก็สไตล์ที่พี่สาวจีนชอบกุ๊กกิ๊กน่ารักดูสะอาดสะอ้านน่ารักก็เลย แจ้งเกิดจากวันนั้นละค่ะเหตุการณ์วันนั้นที่น้องออมไปกอดไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้สังเกตว่าเฮ้ยน้องเขาจะมารับบทอะไรนะ จะเป็นศัตรูหัวใจระหว่างใครกันแน่จะเป็นศัตรูหัวใจของพี่ตะวันหรือจะเป็นศัตรูหัวใจของน้องออมไอร่าไม่รู้คือเขาเริ่มวางพล็อตเรื่องกันแล้วคือเขาเริ่มตื่นเต้นแล้วก็เริ่มคาดเดา เรื่อง Only You ไปต่างๆนานาแล้วนะก็อย่างนี้แหละค่ะวิจารณ์กันฉ่ำเพราะว่าอย่างที่บอกมันยังไม่มีงานอีเวนต์ใหม่ๆออกมาก็ไปเรื่อยไปเรื่อย ล่าสุดล่าสุดอีกแล้วนะ เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือประมาณวันสองวันก่อนเนาะ มีภาพ เขาเรียกว่าภาพหลุดมันก็ไม่หลุดหรอกเป็นภาพที่เจอพ่อของน้องออมกับน้องอาร์ตน้องชาย ไปอยู่ที่หางโจว หางโจวนะ ถ้าเอจะไม่ผิดไม่ใช่หยางโจว หางโจว หางโจวน่าจะอยู่ ใกล้ๆกับเซี่ยงไฮ้ถ้าเอจะไม่ผิด เฮ้ย น้องออมไปเหรอ เฮ้ย อันนี้มือน้องออมเขาเขาสงสัยว่ามือที่โผล่มาอันนี้คือมือน้องออมเพราะ ฉันดูแล้วไม่ใช่มือน้องออม ไม่ใช่มือน้องออม ได้ข่าวว่ามีแต่พ่อกับน้องชายควงน้องชายน้องออมไป หางโจว แต่แม่ก้อยกับน้องออมไม่ได้ไป เอาจริงๆนะเธอ ฉันดูกับข้าวบนโต๊ะจีนฉันก็รู้แล้วว่าแม่ก้อยกับน้องออมไม่ได้ไปชัวร์เพราะว่าแม่ก้อยน้องออมไม่ได้กินของเผ็ด แต่ในโต๊ะจีนมันเป็นของเผ็ด เออ ฉันได้ยินว่าพ่อน้องออมไปกับน้องชายแล้วก็ไปกับอากู อากูก็เหมือนกับ ป้าคุณป้าคุณน้าคุณอาอะไรญาติญาติคนหนึ่งของฝั่งน้องออมอะที่ ที่เกี่ยวกับจีนอะเออนั่นแหละนั่นแหละ นะ ก็เขาบอกเมื่อไหร่ของน้องออมจะเอามาเข้ามาขายในจีนสักทีอะเห็นเขาบอกกำลังรันเรื่องอยู่นะเธอ รออยู่ รออุดหนุนสินค้าไปถึงสินค้าของคุณพ่อน้องออมอะค่ะ ก็ไม่รู้สิ ก็ก็เห็นเออช่วงนี้พ่อน้องออม คุณพ่อน้องออมก็ไปบ่อยเหมือนกันเนาะ ครั้งก่อนก็ไปกับแม่ก้อยใช่ป่ะ ครั้งนี้ไปกับน้องอาร์ต ก็เดี๋ยวมารอดูละกันว่า ยังไงมันจะมีข่าวคราวออกมาไหมไม่รู้ รู้แต่ว่าคือพี่สาวจีนตอนนี้พร้อมเปย์มากค่ะ กระเป๋ามันหนัก กระเป๋ามันหนักมันอยากจะเทให้มันเบาๆ โอ้โห นะ ก็ อยากมีอารมณ์แบบว่าใช้เงินเหมือนโจรปล้นมั่งอ่ะนาทีนี้ เหมือนพี่สาวจริงเขาแบบ ใช้เงินเหมือนโจรปล้นเลย คืออยากจะให้น้องหลิงน้องออมปล้นอยู่อย่างเดียวอ่ะ เธอเอาอะไรมาฉันอยากจะเปย์เธอให้หมดเลยอ่ะ แบบเออ ก็เขารักของเขาอะนะ แล้วยิ่งพี่หลิงนี่คือตอนนี้ fever มากๆ จริงๆ บอกว่า เออ คนนี้สวยไม่มีที่ติจริงเลยนะ ยิ่งซูมเข้าไปก็ยิ่งเห็นความสวยชัดๆ เนี่ยเขาเอารูปนี้มา น่าจะเป็นงานอีเวนต์สักแห่งอะ แล้วเขาถ่ายรูปพี่หลิงมาได้แบบมุมเผลอๆ คือคนอะไร จะซูมท่าไหนมุมไหนก็สวยไปหมด สังเกตนะบางคลิปเออะ คือแบบก็ซูมเข้าไปตรงหน้าพี่หลิงจะได้เห็นปากพี่หลิงตอนพูดชัดๆอะไรเงี้ย ไม่เคยหลุดค่ะ คือสวยตลอด คือ ไม่มีบ้งอ่ะ จะจะ zoom in แค่ไหนอะนะ จะซูมเข้าไปที่ปากหรือจะซูมเข้าไปที่จมูกหรือจะซูมไปที่ตาหรือว่าจะเห็นทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก ไม่มีบ้ง ไม่เคยบ้งเลยคนเนี้ย จะซูมท่าไหนมุมไหนคือฉันสวยทุกองศา แล้วพี่สาวจริงก็ชอบ ก็คือชอบทุกอย่างในความเป็นพี่หลิงเนี่ยแหละ นะ คราวนี้เออเอเห็นเริ่มเห็นคำวิจารณ์แล้วกับภาพชุดเซ็กซี่ในวันคริสต์มาสที่ น้องออมเอาออกมาแล้วพี่หลิงไม่กดไลค์แต่ไปกดไลค์ของคุณปูไปรยาจำได้ป่ะรูปนี้ค่ะ หลายคนไม่รู้จักคุณปูไปรยานะ พี่สาวจีบอกว่านี่ใครอ่ะ ฉันว่าคือ คนนี้นะ เธอดูสิเหมือนใครฉันว่าเป็นซาบรีนาคาร์เพนเตอร์ ซาบรีนาคาร์เพนเตอร์ก็คนที่น้องออมชอบเอาเพลงมาร้องเอสเปรสโซ่อะที่ตอนไป fan meet อะ ใช่ไหมเขาบอกเนี่ยแหละเธอดูสิว่าเหมือนไหม จริงๆไม่ใช่ จริงๆคือคุณปูไปรยาบ้านเรานี่แหละค่ะ <laughs> นะคะเขาบอก โอ้ก็เอาจริงที่พี่หลิงไม่กดไลค์อะเพราะพี่หลิงอะบอกว่าน้องออมอะชอบให้น้องออมใส่อย่างนี้นะ แต่ใส่ให้เจเจดูคนเดียว ไม่ชอบให้น้องออมใส่อย่างเงี้ยให้คนอื่นดูด้วย ต้องใส่ให้เจเจดูคนเดียว คือห่วงว่างั้น พี่สาวจีนตีความว่าห่วงซะอย่างนั้นละค่ะ ก็จริงไม่จริงไม่รู้อ่ะ ก็แต่ว่าพี่หลิงรูปอื่นกดไลค์ให้นี่คะ ยกเว้นรูปนี้ก็คงจะแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ปลื้ม ไม่ปลื้มที่จะใส่อย่างนี้ เพราะว่าต้องใส่ให้เจเจดูคนเดียวหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องไปตีความกันเอาเองนะว่าทำไม ใช่ไหมเออ ก็เอาละกันก็วันนี้ก็มาเปิดกันด้วยเรื่องสนุกสนาน นะ เออ บันเทิงเริงใจอย่างนี้แหละ ก็เช้านี้เปิดมาอย่างนี้ก็ขอให้ทุกคนบันเทิงเริงใจไปทั้งวันเลยแล้วกันนะ มีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแสดงกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ